楽しいことチャイムを歌えたなら、歌えたなら、産毛ふわふわドリーム撫でられたなら。
เป็นอะไรหรือเปล่า ผู้ปกครองล่ะ ใช่ คุณพ่อกับคุณแม่ไง เอ๋เออยังไงดีล่ะ เล่นจำลองร้านอาหารเหรอทากานาชิโซตะครับ ขอฝากตัวด้วย คนนี้ก็เหมือนผู้จัดการเลย ดูท่าทางน่ากลัวจัง คุณซาโต้อาจเป็นคนดีผิดคาดก็ได้ คุณโซมะถ้าจะเป็นคนช่างคุยนะ เอาเถอะ ก็ดูท่าทางเป็นคนดีอยู่ รุ่นพี่ไม่ใช่เด็กมอต้นซะหน่อย เด็กประถมต่างหาก
ฉัน Taneshima Popura ที่ได้ชื่อนี้เพราะโตมาจะได้ตัวสูงแบบต้นป๊อปล่า ฉันอายุมากกว่าปีนึง ถ้าไม่เข้าใจอะไรก็ถามฉันได้เลยนะ ชื่อเราต่างก็แปลกกว่าชาวบ้าน เพราะงั้นพยายามอย่าเรียกผิดก็แล้วกันนะ คาตานาชิคุง ว่าแต่ช่วยได้มากเลยล่ะคาตานาชิคุง ประกาศรับสมัครเท่าไหร่ก็ไม่มีใครมา เพื่อนๆก็ไม่ยอมมาทำ แถมผู้จัดการยังบอกให้ฉันไปหาคนมาทำอีกอะ
ฮะ
เช้า เช้าแล้วสินะ ห้องรกจัง แปลกจริงๆ เมื่อวานก็เก็บกวาดแล้วนี่ มีแต่ต้นฉบับเสียๆ มันแค่หมึกดำจากปากกา เพราะพี่ใช้คอมไม่เป็นนะ ดีแล้วล่ะ ต่อให้พี่จะเปรอะเปื้อนแค่ไหน แค่งานเขียนของพี่งดงามก็พอแล้ว เพราะพี่คือนักเขียนนิยายรักยังไงล่ะ
เออเออไม่อยากถูกเด็กใหม่ว่าเอาหรอกนะ ฉันน่ะอายุมากกว่าปีหนึ่ง เรื่องงานฉันก็รู้มากกว่าด้วยนะ ฉันไม่ได้เกลียดผู้ชายหรอกนะ ตัวฉันเองก็อยากรักษาให้หายเหมือนกันนั่นแหละ แต่มันกลัวซะจนเผลอต่อยไปโดยไม่รู้ตัวเลย ก็เลยทำเรื่องที่ไม่ดีต่อทากานาชิคุงไปอ่ะ คุณเคียวโกะเรื่องกะ ถ้านานๆทีแล้วก็จะอยู่กะเดียวกับทากานาชิคุงก็ได้
อรุณสวัสดิ์โซตะ กลัวอะไรของเธอเนี่ย จะละเมิดสิทธิส่วนบุคคลหรือไง ที่พูดออกไปเมื่อกี้ เดี๋ยวก็ไปแจ้งจับข้อหาหมิ่นประมาทหรือฐานทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงซะเลย ประมวลกฎหมายเป็นอาวุธของฉัน ในหลาย ๆ ความหมาย เข้าใจไหม
อย่ารังแกคนอ่อนแอกว่านะโธ่มีอะไรทำให้เธอต้องหงุดหงิดแต่หัววันเหรอซาโต้คุง ตั้งแต่ถามออกไปว่าชอบคุณเคียวโกะหรือเปล่า ทำไมเขาดูน่ากลัวจัง ถึงจะรู้แล้วว่าเข้าใจผิดแต่โซมะคุงรู้อะไรบ้างไหม งั้น เขาต้องโมโหเพราะฉันเข้าใจผิดแน่เลย แล้ว คนที่เขาชอบเป็นใครล่ะ ขอโทษนะ ที่ก่อนหน้านี้ถามไปว่าชอบคุณเคียวโกะหรือเปล่าน่ะ ทำไมพี่ถึงไม่โกรธที่ถูกต่อยเลยล่ะ จะว่าไปทำไมถึงกลับบ้านด้วยกันล่ะ เออคืออินามิ เรื่องของพี่เขานะคะ ตอบมาตามตรงเถอะค่ะ แค่สงสัยเท่านั้นเองล่ะค่ะ วันนี้ทั้งวัน ขอบคุณที่กรุณาค่ะ
นั่นเป็นคนใหม่ที่มาทำงานวันนี้เหรอ ฉัน Satou Jun ฝากตัวด้วย เข้าใจหรือยังทากานาชิคุง รีบไปทำงานให้เสร็จๆเถอะหน้า ใครกันแน่ล่ะ อย่าจับดาบสิเออก็บอกแล้วไงว่าไม่เป็นไร เธอน่ะเลิกพูดจะดีกว่านะ โทษทีนะทาเนชิมะ เธอเตี้ยไปฉันไม่ทันเห็น ก็ทุกๆวันพยายามเลี่ยงที่จะเจอหน้ากันนะสิ แต่นายน่ะรู้สึกว่ากลัวอินามิเกินไปแล้วนะ แต่ก็น่ากลัวจริงๆนั่นแหละ
วันนี้ทากานาชิคุงลาหยุดเหรอ ถ้าเขาไม่อยู่โอกาสที่ผมจะโดนต่อยก็สูงขึ้นนะสิ นี่จะว่าไปซาโต้คุงไม่เคยโดนต่อยเลยนี่นา ผมคิดแง่บวกขนาดนั้นไม่ได้หรอก สงสัยต้องหาทางประนีประนอมเอาไว้ดีกว่า สถานการณ์แบบนี้ยังจะพูดได้อีกนะครับ อย่าใส่ใจครับ อย่าใส่ใจ แต่ก็นะ นึกว่าจะโดนวางสายใส่ซะอีกอะคุยกันได้สักทีนึง ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยคงคุยไม่ได้หรอกมั้ง เธอคือทากานาชิคุงพนักงานใหม่สินะ อืมยินดีที่ได้รู้จัก ผู้ดูแลสาขานี้โอโต้ฮิโยโกะ ขอโทษนะที่ทำให้ตกใจ ลืมไปซะสนิทเลยว่าสวมหน้ากากอยู่ ผู้จัดการร้านชิราฟูจิแล้วก็คุณทาเนชิมะช่วงที่ผมไม่อยู่เนี่ย ต้องขอบคุณมากเลยนะครับ สาขาใหญ่ว่าจ้างผู้ดูแลสาขามา ส่วนผมก็มาบริหารร้านนี้แล้วจ้างผู้จัดการชิราฟูจิมานี่แหละครับ
ที่ผ่านมาหนูมีชีวิตอย่างยากจนและเจียมตัว แต่เมื่อวันก่อนบ้านเกิดไฟไหม้ครอบครัวหนีตายกระจัดกระจายกันไปหมด แถมเมื่อกี้ยังหกล้มหัวฟาดพื้นจนความจำเสื่อม กลับบ้านก็ไม่ได้ที่ไปก็ไม่มีอ่ะจริงด้วยสิ ฉันชื่อยามาดานี่นา คุณทากานาชิคะ ถึงเรียกฉันว่ายามาดาฉันก็ขานรับไม่ได้หรอก เรียกชื่อฉันเถอะนะ เรียกอาโอยนะคะ นะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันไม่คิดว่าคุณเป็นตาแว่นที่มาทำตัวตีซีหรอก เป็นลูกของบ้านนั้นดีกว่า คุณพ่อในอุดมคติ แถมยังมีคุณแม่อีกด้วย เน่ทากานาชิ ขอเตือนไว้อย่างหนึ่งนะ สนิทกับทาเนชิม่าน่ะมันก็ดี แต่อย่าให้มีปัญหาเรื่องรักๆใคร่ๆเขาล่ะ เพราะมันจะทำให้ฉันต้องยุ่งยากตอนจัดกะ ถ้าไม่มีก็ดีแล้วล่ะ ลองคุมหน้าร้านดูไหมล่ะ ทากานาชิ ยังหนุ่มอยู่ก็ทำงานจนขาดใจตายไปเถอะนะ งั้นก็ออกนอกร้านไปเผาไขมันที่ดูไม่ได้นั่นซะสิ ถ้าเรื่องนี้หลุดไปนอกร้านก็คงจะแย่เลยนะ ถ้างั้นจับไปยัดไว้ในตู้เย็นซะ น้องชายพี่ไม่ได้ทำความรบกวนอะไรสินะคะ ถ้ากวนใจแล้วก็จะต่อยเต็มเหนียวเลยก็ได้นะ อ่าใช่ใช่พี่เองก็เป็นอาจารย์สอนวิชาป้องกันตัวสำหรับผู้หญิงอยู่นะ ถ้าสนใจแล้วก็มาลองดูไหมล่ะ อะไรกันเนอะเย็นชาจังเลยนะโซตะนี่ ตอนกลับจะเดินป่าวประกาศเล่าเรื่องเก่าๆของโซตะไปด้วยล่ะเอ๊ะเธอหมายตายายจิ๋วนั่นอยู่สินะ ที่ทำงานสนุกสนุกแบบนี้มันดีจังเลยนะ ถ้าเทียบกับร้านอื่นแล้วเราก็เนาะ ที่เนี่ยของที่สั่งก็มาเร็วสาวๆก็น่ารักอะแต่ว่านะ มีแค่เรื่องเดียวที่ยกโทษให้ไม่ได้ เรามีให้เลือกน้อยจังเลยอ่ะ
楽しいことチャイムを歌えたなら、歌えたら産毛ふわふわドリーム撫でられたなら。